เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 6 ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกอไก่และข้อขอไข่ กอไก่ ข้อใดเรียงลำดับข้อความข้างต้นได้ถูกต้อง ขอไข่ เมื่อเรียงลำดับถูกต้องแล้ว ข้อใดเป็นลำดับที่2ความจริงโจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องการวัดเรื่องเดียวคือให้น้องเรียงลำดับข้อความให้ถูกต้อง แล้วก็การเรียงลำดับข้อความเนี่ยหลักสำคัญของมันก็คือต้องหาข้อความแรกให้เจอโดยข้อความแรกเนี่ยหนึ่งคือจะต้องเห็นภาพรวม หรือว่าใจความสำคัญ ของเนื้อหาทั้งหมด ต่อมาข้อที่2ข้อความแรกจะไม่พูดถึงข้อความที่อยู่ก่อนหน้า จะไม่พูดถึงเรื่องก่อนหน้า แล้วก็ไม่มีคำเชื่อมอยู่หน้าประโยค คำเชื่อมก็เช่นมีเพราะ จึง ดังนั้น แต่ถ้ามีคำเหล่านี้อยู่หน้าประโยคก็ไม่ควรจะเป็นข้อความแรก ก็มาดูในโจทย์ ข้อที่ 1 การวิ่งระยะทางครึ่งเดียว 21.1 กิโลเมตร เรียกว่าฮาฟมาราธอน ระยะการวิ่งอัลตรามาราธอนส่วนใหญ่จะกำหนดที่ 100 กิโลเมตร อัลตรามาราธอนเป็นการวิ่งมากกว่าระยะทาง 42.195 กิโลเมตร มาราธอนคือการวิ่งระยะทางไกล 42.195 กิโลเมตร ระยะทางที่น้อยกว่านั้นไม่ว่าจะเท่าใดเรียกว่ามินิมาราธอน ถ้าน้องลองมาดูข้อที่ 1 กับข้อที่ 5 คำว่าระยะทางครึ่งเดียวกับระยะทางที่น้อยกว่านั้น มันเป็นการพูดถึงประโยคก่อนหน้า หรือว่าพูดถึงเรื่องก่อนหน้า เพราะฉะนั้น2ข้อนี้จะไม่ใช่ข้อความแรก แล้วเราลองมาดู keyword ของข้อความที่เหลือ ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 keyword คือคำว่า ultra marathon ในขณะที่ข้อที่ 4 keyword คือมาราธอน และถ้าเกิดว่าน้องต้องเลือกว่า keyword อันไหนควรจะอยู่ในข้อความแรก ระหว่าง ultra marathon กับมาราธอน มาราธอนก็ควรจะเป็นข้อความแรก เพราะมันพูดถึงภาพรวมมากกว่า ดังนั้นน้องก็สามารถตัด choice ให้เหลือแค่ข้อ 4 เป็นข้อความแรก แล้วถ้าประโยคที่ 4 เป็นประโยคแรก ควรจะต่อด้วยประโยคที่ 1 หรือว่า 2 ให้น้องลองอ่าน สมมุติว่าต่อด้วยประโยคที่ 1 มาราธอนคือการวิ่งระยะทางไกล 42.195 กิโลเมตร การวิ่งระยะทางครึ่งเดียว 21.1 กิโลเมตร เรียกว่าฮาฟมาราธอน แต่ถ้าต่อด้วยประโยคที่ 2 มาราธอนคือการวิ่งระยะทางไกล 42.195 กิโลเมตร ระยะการวิ่งอัลตร้ามาราธอนส่วนใหญ่จะกำหนดที่ 100 กิโลเมตร เราจะเห็นว่าถ้าต่อด้วยประโยคที่ 2 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจ เพราะว่าพูดถึงมาราธอน แล้วก็พูดอัลตร้ามาราธอนต่อ โดยที่ไม่ได้ให้นิยามของอัลตร้ามาราธอน และที่บอกว่าการวิ่งระยะทางครึ่งเดียว 21 กิโลเมตรเนี่ย มันก็เชื่อมกับที่บอกว่ามาราธอนคือการวิ่ง 42 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 จึงควรต่อจากข้อที่ 4 ต่อมาข้อที่ 2 เมื่อเรียงลำดับถูกต้องแล้ว ข้อใดเป็นลำดับที่ 2 ให้ดูจากคำตอบที่เราตอบไปในข้อกอไก่ ก็คือ ข้อความที่ 1 อยู่ในลำดับที่ 2 เพื่อความแน่ใจให้น้องลองอ่านอีกรอบหนึ่งโดยเรียงลำดับตามที่น้องตอบ 41532 มาราธอนคือการวิ่งระยะทางไกล 42.195 กิโลเมตร การวิ่งระยะทางครึ่งเดียว 21.1 กิโลเมตร เรียกว่าฮาฟมาราธอน ระยะทางที่น้อยกว่านั้นไม่ว่าจะเท่าใดเรียกว่ามินิมาราธอน อัลตร้ามาราธอนเป็นการวิ่งมากกว่าระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ระยะการวิ่งอัลตร้ามาราธอนส่วนใหญ่จะกำหนดที่ 100 กิโลเมตร เมื่อน้องอ่านเนี่ยน้องจะเห็นว่าเราจะเปิดมาด้วยภาพรวมคือมาราธอนเป็นใจความของเรื่องนี้ แล้วต่อด้วยแยกเป็นฮาฟมาราธอน มินิมาราธอน แล้วค่อยเสริมด้วยอัลตร้ามาราธอน เพราะฉะนั้นการที่น้องเรียงแบบนี้มันจะทำให้ข้อความเนี่ยเป็นระเบียบ แล้วก็ไม่สับสนเวลาอ่าน แสดงว่าน้องตอบถูกต้องแล้ว สรุปอีกครั้ง โจทย์แนวที่ถามหาการเรียงลำดับข้อความ หลักการคือให้พยายามหาข้อความแรกให้เจอ โดยข้อความแรกเนี่ยจะพูดถึงใจความสำคัญของเนื้อหา และข้อความแรกจะไม่พูดถึงเรื่องก่อนหน้า แล้วก็ไม่มีคำเชื่อมหน้าข้อความ เพราะจึงดังนั้นแต่ เพราะอันนี้มันก็เป็นการพูดถึงข้อความก่อนหน้าเหมือนกัน
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ